นี่คือดอกลำโพงเสียงกลางขนาดสี่นิ้วที่มีราคาถูกมากคุณภาพเสียงดีแถมได้หน้าตาตัวดอกเป็นเฟสปลั๊กด้วยสำหรับดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีชื่อรุ่นว่า YD สี่ศูนย์สองห้าแปดศูนย์ เอ ดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะมีราคาขายเพียงแค่ดอกละหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมฟังไม่ผิดครับหนึ่งร้อยสามสิบ บาทคุณก็จะได้ดอกลำโพงที่มีหน้าตาสีสันสวยงามแบบนี้นะครับในส่วนตัวหน้าดอกของเขาก็จะเป็นหน้าดอกแบบว่าเฟสปลั๊กแท้ๆนะครับผมก็คือว่าหัวจรวดของเขามันก็จะเป็นอลูมิเนียมที่ fix อยู่กับที่ครับจะมีแค่ส่วนที่เป็นหน้าดอกที่ขยับได้นะครับผมแล้วยังไม่พอนะครับเขาก็จะให้ตัวแหวนข้างๆตัวหัวจรวดมาด้วยนะครับแล้วก็ตัวสีของเขาค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับผมเพราะว่าตัวสีเฟสปลั๊กสีแหวนแล้วก็สีโคมเขาก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ตัวโดนัทของเขาก็จะเป็นโดนัทผ้าด้วยนะครับผมก็จะเป็นโดนัทผ้าที่เคลือบมาครับอายุการใช้งานมันก็จะยาวนานมากกว่าพวกขอบโฟมหรือว่าขอบยางครับ ตัวโครงเขาก็จะเป็นโครงสีเหลืองสีสันสวยงามมากนะครับผมเป็นโครงปั๊มทรงสูงแบบนี้ช่องลมก็ขนาดใหญ่ครับ ในส่วนของตัวไว้คอยก็จะเป็นไว้เดี่ยวอยู่ที่หกโอห์มนะครับผมดอกลำโพงตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหกโอห์มแต่ว่าไม่ได้ขับยากอะไรมากมายครับขับค่อนข้างที่จะง่ายมากแล้วก็ในส่วนของตัวสเปคแม่เหล็กของเขาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเพราะว่าตัวสเปคแม่เหล็กของเขาก็จะหนาอยู่ที่สิบห้ามิลแล้วก็จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่แปดสิบมิลกันเลยนะครับผมถือว่าเป็นสเปคแม่เหล็กที่ใหญ่มากๆสำหรับดอกเสียงกลางสี่นิ้วครับในส่วนของตัวการรองรับกำลังขับของดอกลำโพงตัวนี้เขาก็จะรองรับกำลังขับที่เป็นวัตต์ ไอ เอ็ม เอส อยู่ที่ห้าสิบวัตต์แล้วก็ตัววัตต์ max อยู่ที่หนึ่งร้อยวัตต์นะครับก็ถือว่ารองรับกำลังขับค่อนข้างจะสูงมากๆสำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยครับ
กันปวดหัวใจ ไม่วายคิดและยิ้มรับ สักนิดละเกลียวรักก็จะได้มันถึงพี่จากไกลแล้วก็แต่หัวใจผูกพันจากแม่แจ่มจันทร์ก็เพียงกา
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าจะเด่นไปที่ตัวย่านกลางกับย่านสูงครับย่านกลางหรือว่าเสียงคนร้องเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใสเคลียร์รายละเอียดเครื่องดนตรีดีเสียงสูงเสียงแหลมก็ตอบสนองได้กว้างมากนะครับผมหางเสียงค่อนข้างที่จะดีมากถ้าใครมองหาดอกเสียงกลางสี่นิ้วที่เด่นไปที่ตัวย่านกลางกับย่านสูงคุณจัดดอกลำโพงตัวนี้ได้เลยไม่ผิดหวังนะครับผมในราคาต้นๆถือว่าเด่นมากๆครับคุณก็สามารถกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ไปดูคลิปรีวิวเต็มได้ที่ช่องวิญญาณแมวเจี๊ยบแดงครับผม